แต่พังลังแหะบลืดบลืดมาหอยมาหอยเน่าไปกะเลียดกระโปดไปเกลียดกะตะเบิ้นตะเมลำได้ กระแซกไอให้อาย จูดาลาจูดาจูดา แซมเอ้ยเอาวิไอไม่ตันเนียอานู กะแหงกะทั้งจัดทั้งดำเรียยาเริงกากลับปารัวขันยิรตดตดกะตะเบิ้นดอยจ่าได้ จูดาลาจูดาจูดา โอ้ยบันไหนอาเวยโปรจูอ่อนหักษาอาเวยเปลอัน ก็อันเปิดย่อยจ่ายสะเดา หักษาเอเตอร์ก็อยากละคุยเพื่ออันหักษาตะบันการเดได้ใด ขับโปรให้เสกแปะซ้ำในอ่อนศกอ่อนรังกาเวียจูเจออ่อนรัวอ่อนออกาเวียจูเจอเด้อ จูเด้อจูเด้อจูเด้อ
กะก่อนบัญชาดอย แสงบัญชา
บัดใน ขับรอกะเป็นโรเวียจูได้ แสไอเอ้ยอาเวียอาบอกกะอ่อนเอิดหนึ่งเปลออาเวียงกะกะอ่อนเอิดหนึ่งที่จัก อาเวียโรกะอ่อนเอิดหนึ่งกีอาเวียอากีกะอ่อนเอิดหนึ่งกีได้ จูเดละจูเดจูเด บัดนี้ขับรอกระจุพลงามขันเถอะเพียงในกระเชกแปะชีวาย แสกอภัยบอนและตะอ อ่อนอายุอายุหนึ่งเด้ออาบรออาบรอมาระหนึ่งเด้อ อ่อนบองท่านแปะซาลากะอ่อนไม่แปะไปล กลับกลับกลับห้องเด้อแสนายเด้ออันเชิญเด้อ
อ่ะเป๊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 ะ กรัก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  กรักเชย อากะกระมุนนาจะชุมกระวินนากะทีเนี่ยมีแต่ผู้กวยอ่อ อ้อเชยเลย ละอ้อเชย โอ้ อ่ะขอเชียงขอเชียงขอเชียง
เอาแปลเอาตั้งแปลตั้งไว้พี่เก่า
ตั้งไว้น้องนั้น
แปลแปลภาษาลาว
เสาโศกยาบัน จันจันจะลวงอาย แต่ได้ห่วงหา เมื่อหักสมัยไก่เสียดายห่วงนะเคยหักสมัครไก่ไม่กับทำลายอายมีได้ลงคอ เอ้ย เอ้ยบอก เอาตอนท้ายตอนท้ายตอนท้าย ไอ้บ่าวกวยบรูตอจะสู่กุกวยกนอ ไอ้บ่าวกวยบรูตอจะสู่กุกวยกนอแย่เรงอายลอไม่ก็ดีนี้นาตะเบินพระตะเบินยังเตอแต่งอิดน้องลาตะเบินพระตะเบินยังจะเตอแต่งอิดน้องลาอายบรูจำลาจนเสือฟ้ามาลายเอ้ยคืออยู่บ่แหละเอาขอเสียงตบมือเลยมันด้นแล้วเนาะอันนี้เนาะหลายๆเพลงเดี๋ยวนี้จะขอนี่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 ด็อกเตอร์เขาเนี่ยอันนี้เป็นลูกศิษย์ลูกหาได้ดิเด้อด็อกเตอร์นี่ลูกศิษย์ลูกหาได้ดิไหนเป็นด็อกเตอร์ประจำอยู่นี่แหละเนาะเดี๋ยวนี้มืออื่นนี่พวกเขาสิได้ถ่ายทำเพลงเพิ่นเออเอาสถานีโทรภาพมาถ่ายทำเพลงเพิ่นมืออื่นนี่กำลังลงข่วงเข็นฝ้าย
ตอนนี้กำลังกำลัง
ลงข่วงเข็นฝ้าย
อ่าเนาะพอที่จะอยู่กันนี่เนาะสำหรับใครนี่
เบิ่งเบิ่งขอในขอในสาธุไปขอเฮียนเพิ่นเอา
แน่แน่แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นโบโบ กาตามไปกันให้พุงได้กาให้ตะเอ็ดเบิ่มได้จะเกียร์กะตอรมิดมาหามาเลยได้จูเดจูเดจูเดแชมเอ้ยจูเดจูอัดหนึ่งดงจูอัดหนึ่งอารองปันเจ้ากะแต่ละอาได้อาโกยปิดมิดตะเปลอเมริกากลักอนาตะเปลพลังนาวก็ยังก็ให้เยี่ยมปรีปรีได้เข็นเม็ดกระแสมไอให้ได้จูดาจูดาจูดาแซมเอ้ยเอาใหญ่ไม่พิษกระมอให้ยำบัวไม่ตายไม่จนอาเอขันมิดไม่เพกะมาลองจ้องจอยอาอ้อยไม่กาตาออาโรวิไอไม่ไปเอาช่วยเด้อจูดาจูดาจูดาแซมเอ้ยเอาใหญ่ไม่พิษกระมอให้ยำบัวไม่ตายไม่จนอาเอขันมิดไม่เพมาลองจ้องจอยอาอ้อยไม่กาตาออาโรวิไอไม่ไปอ่อนช่วยเด้อจูดาจูดาจูดาอาโกยเอาใหญ่มันโยจ้าตามันทหารเอิดงอดเอิดอรังตะบังหลังแฮะบืดบืดมาหอยมาหอยเน่าไปกะเลียดกะโปดไปเกลียดกะตะเบินเติมลำได้จูดาจูดาจูดา
ตะเบินกัน
อะคอยเอาไงไม่ตาเนียอานุได้กะแหงกะทั้งจับทั้งดำกากลับพลกะเรียยารามยืตดตดก็สะเบินดอยจาได้ จุดาละจุดาจุดา โอ้ยบัดไหนเอาไงเราจูเรียพลัวกระมรอไงกูนะตะกองเรียงกะไม้กะออนชูมันนี่กัน ริวแรวแรวกะเอาไงจูเจอ
แล้ว
จูเจอจูเจอจูเจอ
ม่วนเด้ม่วนเด้
โอ้ยเอาไงกับรอให้จูเอาไง
เอามาอีกจักหน่อยเด้อ
เอาบอกมาอ่อนอัดนึงปลาเอาไงกากะอ่อนอัดนึงที่จัก
เหมือนตอน
เอาไงโรกะอ่อนอัดนึงกีเอาไงกีกะอ่อนอัดนึงกีเด้อ จูดาจูดาจูดา บัดใน ขับโปรอายีจุลิพลกันเตะเพียงในกระแสแกะชีไว้ แสกอภัยบอนและตะอ อ่อนอายุอายุหนึ่งเด้ออภรออพรอมอระหนึ่งเด้อ อ่อนมองกันแบะซาลากะอ่อนใบแบะไกล เฮ้ย ตาโรยกระมอ บันชวน
ตาละคุยไอดี เป็นเอ้ยคันไอ้เบิร์นจูแซมมาดี
แม่นแหละสำหรับคลิปนี้ อาจารย์เพิ่นบอกมาว่านี่แม่นการลงข่วงเข็นฝ้ายเนาะ แล้วก็จะมีการเกี่ยวผ้ากันพร้อมเนาะ ระหว่างบ่าวสาว ผู้สาวพากันขึ้นไป แต่ว่าตอนนี้ผู้บ่าวมาเป็นกลุ่มเลย บ่จักแคนบ่จักหมอลำมาเกี่ยวสาว
เป็นเอ้ยคันเบิร์นจูแซมมาดึงดง
ฟังเอาเด้อ
บ่ได้คือเอ้ย ก็โจใส่บ่ไอตาไปใด หรือดละกวยไอ้ดงไอใด หรือดละกวยมาไอเอ้ย เซมไอ เบิร์นบุญญาเลยเด เพลงบาดูในเอ้ย ระโมญาก็จังใน เรียงมวยญากาออ ตานาไอในจังเบิร์นลอย ฮึบ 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 เยอะเยอะ เนี่ย
อิ๋วอิ๋วบันทึกได้บ่ตัวน่ะ
สบาย
บันทึกเสียงได้บ่
เอ็ดบอกไว้ไล่เตือย
เพราะว่าอยากให้ อาจารย์หาเนมือยาวค่ะ
รักไอ้ในตาเจียงเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยหายได้หายได้
ในตา
หายได้
ไอ้ขอมุญญาตามากใน ฮึบ ฮึบ เนี่ยเนี่ย
ดีนะครับได้ไงไหน ไรด้
สมัยขันกินมีดไอ้ในตุยเลย ตัวไก่เอ้ยกันตัดไปเบิ้นบาตะไก
เมียเบบัวให้เสียกันรอกันละ อันไหนรีบอยู่บรอให้
ตาดงอังบาตะปัวเอิ
มา อยู่บรอให้
เองมาดูในเลย
เบบัวกันอะไรเนาะแต่แต่เลยแต่และแต่เลยกันละ
สมัยเส้นตาอ่อนไปเป็นตา เป็นเนื้อแม่ไปเป็นตามากเลย เห็นจากอดไปลอยเบิน
ไปไหมไป ไป
โอ้ยเวลาแม่นใหญ่เบินจะกัดเช่นจกไปยันลาเทลอย เนี่ยเนี่ย
อ้าวจอกไหม
สบายขัน
รักเจอครับเจอก็เจอ
เวลาแม่นใหญ่เบินจะกัดเช่นนี้ไปยันลา
เปลี่ยนไอเด้
ลายาปยัน
อ รูปรีบรีออนสบายบัตรบอลออนอยู่
ปยันลาเวียปยัน
ไอ้กระดีไอ้จึงจึงไอ้นึงละยกเพียงไอ้นึงละเรียวเพียงทำไมไอ้ก็จื้อ
ปยันลาเทีย จึงลอย เนี่ยเนี่ย
ไปจ้างคนไหมแฟนโอ้โหกินไหม เออ
สมัยขันเวลาแม่นใหญ่เบิน กงพระมาซอยตา
เฮ้ย เฮ้ยเอาบอกแก เตี้ยบรอยเนี่ยช่วยเอาปกติเตี้ย เนี่ยมันไม่เชื่อไอ้เด้อเนี่ย
สมัยขันเวลาแม่นใหญ่เบิน อาเจียงนอนผู้ตาแหล่เด้อ
ก็คอยนี่ต้องกัก
อาเจนะออนผู้ตาโดกะตีลือในละกะโกไปเอ่ย
ก็ได้ เฮ้ย
จะไม่ ถึงนี้ก็แม่นาว บาดเคยแม่นาว ไปละไป เอ้ย
ไอ้พ่อมารัวเด้ ไอ้
จูอากะจูดึงงาม งามปันบอนอายเอิดลอย
เราปลายปลายยังไปดอกปลาจองเด้ลาย
คนกินไอทำไมก็ใจกันแม่กรอบ
ก็ว่าอะไรเดือนที่สองก็ว่าอะไรเนาะ เดือน เดือนไปใช้มันยิดระบาเด้อไปใช้มันยิดระบา กมบาจันบาพันมันยิดตะเบ็ดกมบาพันมันยิดตะเบ็ดอยู่ปริยาใครไปว่านะปูลเจอใครเอ้ย
ไม่ ขันจูสนาหนึ่งอายตาเปิ้นดงแซมเอ้ยสู่เจีย
เบียร์มินเบียร์มินมาลับ มาลับลองเลยไหมไม่ลองเพี้ยนนะไม่มาลับจากเละมาลับลองเลยเลยเรียนตะบนจ้า รู้ เนาะเนาะเอาไป วิ่งแม่แม่ลองมาวิ่งเลยเลย เฮ้ยแวะไปรอให้เอ้ย
โถกรอกญาติภายบนจนจุดนะไม่หนึ่งตะบนไม่ตะมาอาย
จะไม่ ขันจูสนาหนึ่งอายตาเปิ้นเนี่ยแซมเอ้ยสู่ใจลอย
ไป
คลีตลอดตลอดคลีตลอดตลอด
เป็นเอ้ยขันแล้วแซมจูสนาหนึ่งอายตาเปิ้นใส่แซมเอ้ยสู่ไป ยืนให้ละกวยคือไอ้ใด ยืนให้ละกวยไปไอ้เอ้ย เยอะละจูเยอะจูเยอะจูดังอายเยอะได้แซมเอ้ย
อะควาลาใครใคร
ลวกที่แม่ให้อันแม่
โอ้ย
เอ็ดกะยาที่เด้อเด้อแซมเอ็ดกะยาก้อยจูเรื่องใจลอย
เฮ้ยเอ็ดไดเอ็ดไดเอ็ดก็อยากเด้อ ปันตะกอง
เอ้ยบาดไม่เท่าจะนะ
ปันตะกอง
เธอ ไว้เรื่องการสีตา
ท่านปันตะกองในนาไฟตอนนี้
ใจเอ้ย
ปันเบเรียงเบิ้นก่อนก็นึงไกกว่าปันเบก็ไม่เบิ้นก่อนก็นึงไกกว่า
เอ็ดบอลมอมดำ
ไอ้
ไอ้เอ็นยาจะเน่านึงครับ แต่ไม่ขันเตอจะน่าเพียงไหนขับรวยก็นี่ไว้เด้อ นี่เจอแล้วครับรู้นี่เจอ นี่เจอแล้วครับรู้นี่เจอ อาลูไว้กันเลย นาวนี้ก็เบิร์กินว่ะ เลยทำได้เยอะเลยหมด
ตอนเจ๊บุระก็
มา
ให้เวลาเลยหมดก็ไม่
คนเตียเอ้ย
เอาอีกบาทนึง ขออีกแน่บาทนึงเน็ตเน็ตเน็ต
เอา ขออีกก้อนหนึ่งเด้อเป็นว่าขออีกก้อนหนึ่ง เอาถ่ายต่อเนาะเวลาหนักถ่ายทำมาขออีกก้อนหนึ่งเอาจากประมาณบ่เกินสิบนาทีเนาะเอาจากประมาณบ่เกินสิบนาทีและจังสิได้ปล่อยบรรยากาศธรรมดาบาทนี่แล้วแต่พ่อแม่ เนาะ
เดี๋ยวเลย เจ้าเจ้าได้แล้ว
เดี๋ยวนี้ขอจังซี่เนาะ อยากขอแต่แกผู้อยู่เทิงควงเด้ออยู่ใกล้เด้อพอเดี๋ยวนี้เขาถ่ายยังยังบ่ได้อยู่ ถ่ายยังบ่ได้เด้อ อยากให้มาโฮมกันตรงนี้ได้บ่